สวัสดีค่ะ พบกับปิงจิดาภาในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิงพาทุกคนมาที่โครงการหมู่บ้านธนาวิลเลจค่ะ พระราม 5 บางใหญ่นั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะ ภายในโครงการบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะ หรือระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ โดยบ้านหลังนี้ที่ปิงพามานะคะ อยู่ที่ซอย 12 ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 59/73 ค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่ใช้สอย 64 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ และตอนนี้ปิงก็เข้ามาอยู่ในบริเวณตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมค่ะทำให้มีพื้นที่กว้าง สามารถจัดสวนหย่อมบริเวณรอบๆบ้านได้เลยค่ะ และยังสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ เดี๋ยวปิงจะพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอเลยก็คือห้องโถงค่ะ ซึ่งห้องโถงมีขนาดกว้าง สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ค่ะ โดยตรงบริเวณที่ปิงยืนอยู่นี้นะคะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ และสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วย โดยภายในห้องโถงนะคะ มีหน้าต่างที่มีดีไซน์สมัยใหม่ค่ะทำให้บรรยากาศภายในห้องนั่งเล่นนะคะ ดูสว่างแล้วก็ปลอดโปร่งไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ และถัดมาค่ะในส่วนบริเวณที่ปิงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ โดยตรงนี้นะคะจะมีประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดออกไปที่ด้านข้างของตัวบ้านได้ค่ะ สามารถเปิดรับลมให้บรรยากาศถ่ายเทได้สะดวกเลยค่ะ โดยถัดมานะคะจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เราสามารถจัดเป็นที่เก็บของได้หรือเป็นห้องเสื้อผ้า หรือเป็นที่จัดเตรียมอาหารสำหรับเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆนะคะ และถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ จะมีห้อง1ห้องนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ เราสามารถทำเป็นห้องนอนรับแขกก็ได้ หรือจะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็สามารถทำได้อีกเช่นกันค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งบริเวณนะคะก็เป็นบริเวณของห้องครัวนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณหลังบ้านนะคะ ลักษณะของห้องครัวของบ้านหลังนี้จะมีลักษณะเป็นแนวยาวค่ะ ซึ่งสามารถทำให้เราจัดสรรปันส่วนของห้องครัวได้เลยค่ะสำหรับด้านซ้ายมือของปิงนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นที่สำหรับทำอาหารได้เลย เพราะว่ามีหน้าต่างที่สามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ค่ะ ก็คือช่วยระบายกลิ่นได้ด้วย ส่วนอีกฟากหนึ่งนะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องซักผ้าได้เลยค่ะ ซึ่งจะมีประตูสามารถเปิดออกไปตากผ้าได้เลยค่ะ ถัดมาอีกบริเวณหนึ่งนะคะของพื้นที่ชั้นหนึ่งของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ สามารถทำเป็นห้องออกกำลังกาย ห้องอ่านหนังสือ หรือจะเป็นห้องรับแขกก็สามารถทำได้อีกเช่นกันค่ะ และเข้ามาจากทางหน้าบ้านนะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นบันไดค่ะ ขึ้นไปชั้น 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งด้านบนก็จะมี 3 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ ส่วนด้านข้างของบันไดนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ 1 ห้องค่ะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณชั้น 1 นั่นเองค่ะ โดยห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์ครบครัน แล้วก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวปิงจะพาขึ้นไปดูชั้น 2 กันด้วยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ปิ๊งพามาที่ห้องแรกก็คือห้องนอน Master Bedroom หรือห้องนอนใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ โดยห้องนอนใหญ่นี้นะคะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ถึง 6 ฟุตเลยค่ะ และสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วย ภายในห้องนอนใหญ่นะคะ มีหน้าต่างที่เป็นกระจกบานสไลด์ให้ถึง 2 จุดนะคะ แล้วก็ยังมีประตูกระจกที่สามารถเปิดออกไปที่ระเบียง รับลมรับบรรยากาศตอนเช้าได้เลยค่ะ และภายในห้องนอนใหญ่แห่งนี้นะคะ ก็ยังมีประตูที่สามารถเปิดเชื่อมไปยังห้องน้ำได้อีกด้วยค่ะ และถัดมาค่ะในส่วนของห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กที่อยู่บนชั้น 2 ของตัวบ้านค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ห้องด้วยกัน ซึ่งอยู่บริเวณหลังบ้านนั่นเองค่ะ โดยห้องนอนเล็กทั้ง 2 ห้องมีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ และก็จะมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ให้ถึง 2 จุดค่ะ สามารถเปิดรับลมให้บรรยากาศถ่ายเทได้ค่ะ และภายในห้องก็สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้เลยค่ะ และบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านในส่วนพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ 1 ห้องค่ะ โดยห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ให้ครบครันค่ะ และมีขนาดกว้าง สามารถใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ แบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และก็มีประตูที่เชื่อมไปยังห้องนอน Master Bedroom อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านธนาวิลเลจ พระราม 5 บางใหญ่ เริ่มต้นจากถนนรัตนาธิเบศร์ถึงแยกบางใหญ่แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อกลับรถ และเลี้ยวเข้าซอยแก้วอินไปประมาณ 3.9 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายจุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้ที่หมู่บ้านธนาวิลเลจพระราม 5 บางใหญ่ค่ะ และบ้านหลังนี้ก็คือบ้านเลขที่ 59/73 นั่นเองค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ บรรยากาศภายในเข้ามาก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโอบล้อมไปด้วยต้นไม้ค่ะ และที่สำคัญค่ะทำเลที่ตั้งของหมู่บ้านนะคะ ก็อยู่ในทำเลศักยภาพค่ะใกล้ห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลเวสเกตหรือตลาดบางใหญ่นะคะ รวมถึงสถานี BTS ด้วยค่ะ ก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และใครนะคะที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านนะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และใครที่กำลังตามหาคอนโด ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านพร้อมอยู่นะคะ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่โซเชียลมีเดียทั้ง 2 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management ค่ะ และที่สำคัญค่ะซื้อบ้านกับเรานะคะ การยื่นขอเสนอสินเชื่อก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ แล้ววันนี้ปิงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ